ของแท้รูดปื๊ดรูดปื๊ดมาแล้วท่านผู้ชม ไถนาแบบยุคใหม่ เป็นตาม่วนเนาะ คลิปนี้พามาเบิ่งเสี่ยโกขับรถอีแต๊กน้อย รถไถน้อย บ่ได้มาถ่ายช็อตเด็ดไว้ไม้หลุด <laughs> ขึ้นเหยียบเทิงกระดานไม้หลุดเนาะบัดลุงเตียนไถเบิดมือบ่หลุด เบิ่งหุ่นแหน่ติ <laughs> เป็นตาลิโตนนั่นอันเวลามันเหยียบอันหน้าบ่เงิงเลยบ่ลุง <laughs> ไม้กระดานขาด ต้องใส่เสื้อขาวพุ่นเด้ เบิ่งตั้งแต่รถน้อยมันก็บิดเบิ่งลุงเบิ่ง รถน้อยมันก็แรง เออ <laughs> แนวใดอีก ขับรถใหญ่แล้วอยากลองขับรถน้อยว่าซั่น <laughs> สิบ่แอ่วอั่นให้อีพ่ออั่นเอารถน้อยมึงอีกบ่บัดนี้คันมันม่วน <laughs> ว่าสิมาถ่ายมันขี่ไม้กระดานอยู่ว่าไม้กระดานหลุดเนาะ เสี่ยโก เป็นไดเป็นได เป็นไดเป็นได หอบบ่ เอาเอาดีด <laughs> โอ้ โกนิว ไม้กระดานหลุด แนวใดน้อบ่เบิ่งน้ำหนักเจ้าของ ว่าอมิลิเตด อะไรคืออมิลิเตด <laughs> เพิ่นว่ามันสิม่วนเดะเนาะคือจั่งเล่นสกีนี่บ่ คลิปนี้พามาเบิ่งโกนิวไถนาพี่น้อง เคยขึ้นแต่รถใหญ่มาไถรถน้อยเป็นไดหอบบ่ อยากรู้อยากลอง ลองแนวนี้มันก็เป็นตาลองอยู่ ดีกว่าไปลองแนวบ่แม่นดอก ลองเลย ไม่ลองก็ไม่เป็น มื้อนี้เสี่ยโกเลาออกงานอีเวนต์หลายเทิงไถนาเทิงไปอันนั้นไถขุดคูอั่นปลูกมัน เทิงหว่านปุ๋ยพ่นปุ๋ย แจ๋วแจ๋วมื้อนี้ได้เวียกหลาย บัดนี้ตกแลงมาค่ำมาดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง เห็นลุงเตี้ยอั่นไถนาอยากลอง ขึ้นไม้กระดานขึ้นไม้กระดาน <laughs> ลองดูขาดอีกบ่ <laughs> เอาเอาเอาว่าต้องใส่เสื้อขาวนะ <laughs> ก็สิว่าม่วนดิเนาะ ว่าบ่ได้ย่างก็สิว่าม่วนดิ ลุงเตี้ยเฮ็ดคือเป็นตาม่วนแท้ว่าติ บัดเจ้าของขึ้นหยังขาดปวด เบิ่งน้ำหนักเจ้าของเว้ย <laughs> ลุงเตี้ยเฮ็ดคือหลุดปืดหลุดปืดแท้ <laughs> อันมันขึ้นแต่ละเทื่ออันหน้าเงื้องเลย พุ่นเอาเอา <laughs> สิว่าม่วนเนี่ยเนาะ ม่วนเขาล่ะบัดนี้พี่น้องเบิ่งเสี่ยโก หอบนะ คิดว่า ขี้กระเหือขึ้นแท้มึง อ้วน คือสิเป็นตาม่วนว่าติเลาว่า ไปพี่น้องคลิปนี้พามาเบิ่งเสี่ยโกไถนาวิถีลูกอีสานวิถีลูกเกษตรกรชาวนา ทำได้ทุกอย่างแก้ว <laughs> เอาละท่านผู้ชมมื้อนี้พามาดูวิถีชาวนา ดำนา ตะเวนตกดินแล้ว ยังไม่มืดเราไม่ขึ้น ลุงเตี่ยสายามือไฟเครื่องเครื่องอันโลกะ เครื่องดำนาอยู่นำผู้เดียว สุดยอดเลยศิษย์อาจารย์ยอด <laughs> อาจารย์ยอดทั้งใดลุง <laughs> พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งมือไฟดำนา พูนนะ พุ่น ว้าวว้าว <laughs> วันวันแล้ววันนี้ละแล้วยอดลุงได้ให้นี่ <laughs> ได้เครื่องโลกาแถมเครื่องดำนาเนาะหมอป่ะ พูนนะ โอ้ย เฮ็ดเมาดูลุง เมาเมา รายวันดูบัดนี้ <laughs> โอ้ยมือไฟ คือได้หลายสายาแท้ ร้านน่ะตั้งว่าอันอิหยังก็เตี้ยน้อยศิษย์อันครูยอด <laughs> ได้ฮอดอันมือไฟหลายฉายาเว้ย
คนดำนา
บ้านไก่ลงเนาะ